ขอบคุณที่ช่วยเลี้ยงกล่อมเกลี้ยงลูก ขอบคุณที่ช่วยปลูกส่งเสริมสร้าง ขอบคุณบุญพระพุทธ พุทธคุณวาง ขอบคุณแสงสว่างพระธนกร ใยเสียงร้องเซ็งแซ่สุขที่สุด ใจบริสุทธิ์ที่รับไฟไม่ถ่ายถอน วัดเปรมประชาญาติกาเอื้ออาทร ร่วมหนาวร้อนเลี้ยงลูกไทยให้ได้ดี ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ กับรถที่ขนโทรทัศน์พัดลม ตู้เย็นเครื่องซักผ้า และอีกคันก็ขนแม้กระทั่งคุถังกะละมังหม้อ แปรงขัดห้องน้ำ น้ำยาล้างห้องน้ำ พระมหาธนากร ธนากโล และญาติธรรมทั้งหลายก็มอบให้กับโค้ช มอบให้กับนักฟุตบอล หรือนักเรียนนั่นเองนะคะ วันนั้นจะเห็นความสุขของเด็กๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดเสียงดัง เพราะว่าอยู่ในใจนั้นเต็มไปด้วยความรัก อยู่ในใจนั้นเต็มไปด้วยความภักดีกันเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณที่ช่วยเลี้ยงกล่อมเกลี้ยงลูก ขอบคุณที่ช่วยปลูกส่งเสริมสร้าง ขอบคุณบุญพระพุทธ พุทธคุณวาง ขอบคุณแสงสว่างพระธนกร ใยเสียงร้องเซ็งแซ่สุขที่สุด ใจบริสุทธิ์ที่รับไฟไม่ถ่ายถอน วัดเปรมประชาญาติกาเอื้ออาทร ร่วมหนาวร้อนเลี้ยงลูกไทยให้ได้ดีเนี่ยนะคะ นั่นก็จะเห็นว่ารถคันสีเหลืองๆ นั้น โอ้โห เต็มไปด้วยสารพัดอย่างเลยทีเดียว ซึ่งพระมหาธนากร ธนากโร นอกจากนั้นแล้ว ข้าวสารอาหารแห้ง นมนะคะ นอกจากนมแล้วยังมีปลากระป๋อง น้ำมันพืช ซอส ซีอิ๊วปรุงรส เต็มไปหมด วันนั้นจะเป็นวันที่เด็กๆ ดีใจที่สุดที่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ ก็ขอบคุณเป็นหมื่นๆ ครั้งเลยทีเดียว ที่มาช่วยเลี้ยงลูกหลานไทยให้ได้ดี อนาคตของชาติฝากไว้ที่ทุกคน ทุกคนดูแล เขาก็จะเป็นคนดีที่สุดค่ะ นั่นคือวันที่เราไม่เคยลืม วันที่รอยยิ้มเต็มหน้าอยู่ตลอดเวลานะคะ นั่นคือความรักความผูกพันที่มีให้กัน และจะตราไว้ในดวงจิตตราบนานเท่านานเลยทีเดียวค่ะ คุถังกะละมังหม้อ โทรทัศน์พัดลมตู้เย็น และเครื่องซักผ้านะคะ เห็นใหญ่ๆ โชว์กันเลยทีเดียว รอยยิ้มที่ไม่วันเลือนหายไปจากใบหน้าในวันนั้น ทุกคนมีความสุขมากๆ ความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับจริงๆ ค่ะ ในวันนั้นนะคะ